ได้เวลาพาคุณแฟนมาตัดแว่นแล้ว เลยพามาตัดแว่นที่ร้านแว่นตามองเด้ค่ะ ภายในร้านกว้างขวางดูสะอาดสะอ้าน มีกรอบแว่นให้เลือกเยอะมาก และจะบอกอีกอย่างเลยก็คือราคาสบายกระเป๋าและคุณภาพดีมากๆด้วยนะ
งั้นพาแฟนไปวัดค่าสายตากันเลย
คือที่นี่ละเอียดมากๆนะ หลังจากวัดค่าสายตาเสร็จแล้วเนี่ยจะมีพี่นักทัศนมาตรจะคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาสายตาผ่าน OD Call ช่วยเลือกค่าสายตาที่เหมาะกับเรามากที่สุดจะได้ไม่ปวดหัวเนาะ
และจะ
และได้เวลามาเลือกกรอบแว่นกันแล้วค่ะ ที่นี่มีกรอบแว่นให้เลือกเยอะมาก ตอนนี้คือสไตล์มินิมอลกำลังมาก็มีแบรนด์เกาหลีมินิมอลมินิมอลเพียบเลยทั้ง
เขา
S7 Clote และพลุมค่ะ ดูสิคะ มีแว่นตามินิมอลมินิมอลเยอะมาก แถมราคาก็ยังน่ารักด้วยนะ
เอาจริงๆก็แอบเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะ เพราะว่าถูกใจหลายอันเลยอะ
ไหนๆก็มาแล้วขอลองบ้างอยากตัดแว่นด้วยคนเลย และตัดแว่นจากที่นี่ไปไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะเขามี B-Wax Warranty การันตีการรับประกันเลนส์ใส่ไม่สบายยินดีเปลี่ยนเลนส์นาน1ปีเชียวนะ และยังมีการรับประกันอื่นๆที่ครอบคลุมมากๆดูแลตลอดอายุการใช้งานจะซ่อมจะล้างปรับดัดทรงเปลี่ยนแป้นเปลี่ยนน็อตได้ตลอดเลย
และ
กรอบและเลนส์เริ่มต้นเพียง 990 เท่านั้น อยากให้เพื่อนๆมาลองกัน ถ้าคิดอยากจะตัดแว่นคิดถึง Monde นะคะ